ำนี่ข่อยก็ลืมมา ข่อยก็ลบหน้าลบหลังเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าที่ แล้วก็บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะเป็นคุณพ่อคูณกับคุณพ่อควานอีกคนนะคะ ยก ข้าวปลาอาหารนะคะนี่ของหวานของขาคาวนะคะ แล้วก็แม่นางธรณีนะคะนี่ เซ่นไหว้บรรพบุรุษก่อนนะคะ ก่อนจะทำพิธีสู่ขวัญให้น้องนโมนะคะนี่ มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็นกระจอกยางบ่จ้ะ
เคนเอาหยาดให้แม่ธรณีให้ไปฮอดไปถึงผู้ผู้คนเด้ออันนั้นแม่ธรณี
แม่นางธรณีแล้วก็พระแม่โคสุกแม่คงคานะคะ ให้ช่วยมารับและก็คุ้มครองน้องนโมกับแม่นะคะนี่
แม่ข่อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
นี่ค่ะ
พี่น้อง
เซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะ
คนจะคนเอิ้นมาอยู่มากินเหมือนนี่เขาอยู่สู้ขวัญสร้าง
จ้าสู่ขวัญสร้างมานี่มาอยู่มากินให้อยู่เย็น
มีแห้งให้อุดมสมบูรณ์เด้ อ
มีแห้งสุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่คนรักคนนิยมน้องนโมนะคะ เป็นที่รักของแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะนี่ ตอนนี้นโมน้อยแล้วนะคะนี่ ก็เพื่อนบ้านก็มาเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะทำพิธีสู่ขวัญนะคะ แล้วก็ เราจะ ทำต้นกล้วยต้นอ้อย เพื่อให้แม่โมกับน้องนโมจับนะคะ กำลังเตรียมพิธีอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ เวลา 9:59 น.นะคะ โอ้ยนโมหลับแล้วค่ะนี่ <laughs> ลูกชายหลับแล้ว ผมตื่นแต่เช้าจังเลยครับ ผมยังบ่ทันได้แต่งตัวรอเลยครับนี่ ผมง่วงแล้วดูค่ะแม่โมก็เฝ้าอย่างดีนะคะ ยังไม่ได้แต่งตัวสวยนะคะ นี่น้องนโมหลับแล้วค่ะ สวัสดีครับนโมเอ้ยหลับเลยติลูก แม่เขียวว่าแล้วสิหลับค่ะนี่ <laughs> นโมเราหลับแล้วนะคะ ผู้บ่าวไทยบ้านหลับแล้วค่ะแม่ FC คุณตาถุยก็มาเตรียมจัดงานอยู่นะคะ นี่ค่ะ คุณตาตุ๋ยกำลังเตรียมอยู่นะคะ เพื่อจะทำพิธีเซ่นไหว้ให้น้องนโมกับแม่นะคะนี่ เอาพ่อใหญ่ตุ๋ยได้คือนี่ได้บ่ ใส่ ได้น้ำโตติ บ่ได้จองอันมหานี่แหม่ ติโอค่ะค่ะว่าแต่บ่มี ผู้บ่าวนอนหลับแล้วค่ะนี่น้องนโมเราง่วงแล้วนะคะแม่แม่ซี โอ้ดีใจมากค่ะ ว่าจะได้สู่ขวัญวันนี้นะคะเผลอหลับแล้วค่ะ ตื่นแต่เช้าเกินไปนะคะนี่ ทำพิธีรับขวัญน้องนะคะโอ้ นอนหลับแล้วค่ะลูกชายนอนหลับเลยจ้านี่ เดี๋ยว พญายคุณมาอันนี้ก่อน ค่ะ ปงผ้าข้าวเม็ดนางธรณีด้วยนะคะนี่ พระแม่โกศกพระแม่คงคาจงปกปักรักษา คุ้มครองน้องนโมกับแม่แล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ ให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะให้เป็นที่รักของแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาษาชาวบ้านชาวกวยนะคะ เขาจะทำพิธีแบบนี้กันทุกเชือกนะคะ ปงข้าวปงพาหวานพาอะไรให้สู่แก่บรรพบุรุษนะคะนี่ จ้า FC อยู่ใส่ไก่มาหลายๆเป็นที่ฮักของแม่แม่ FC ค่ะนี่ เอาเจ้าถือก่อนเนี่ยก็จะไปหยอด สวัสดีน้ำเนมี่มิน
สวัสดีครับ วันนี้ แม่เขียวก็ทำพิธีเหมือนกันครับ บันตทิ ขอบคุณแม่ซีทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ พ่อแม่นะโม ที่การงานรุ่งเรืองทุกคนครับ ครับทำพิธีกันครับทำพิธีปลงผ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางรับจากก่อนก็จะทำเวลา เรียกขวัญนะโมครับ FC ครับ โอเคของเจ้าครับ นะโม ง่วงนอนแล้วครับแม่ FC ตื่นแต่เช้า พอคนก็ลุกแต่ตี 2ครับไปซื้ออาหารอยู่ที่อำเภอ ให้พ่อแม่คนสร้างทุกคน เป็นหลงหลาน ครับ พ่อวันเขียวกับแม่นะโม ให้พ่อทำพิธี มันได้ คุณหมอคัดกรองครับ นี่เรียบร้อยครับ
มีหมิ่นบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาดูน้องนโมเราต่อนะคะนี่ค่ะของคุณแม่เจี๊ยบนะคะนี่ เดี๋ยวแม่เขียวเสียวพวกมาไล่มาคล้องให้อยู่ค่ะเดี๋ยวรออีกน้อยค่ะนี่เพราะว่า น้องนโมเรายังไม่ถึงเวลานะคะนี่ บ่มามัด ฮะ เจ้านายใส่ บ่คือบ่เห็นนะ บายศรีน้องนะโมนะคะนี่ โอ้ยแม่เขียวปิดเม่นบ่นี่ ใส่ล่ะ เขียวเขียว แม่ซี่บ่เม่นของเฮาใส่ครับ ปิดคอมเมนต์บ่ มีหน้าล่ะคอมเมนต์เฮาบ่ขึ้นนี่ เปิดหม้องใด
อ๋อ
เฮาว่าแม่ซี่คือบ่เม่นเฮาว่าอยู่ กล่องสี่เหลี่ยมมันหายแม่ก็สิว่า
ก็อย่า
ปิดไลฟ์ใหม่เดี๋ยวแดดนาทีก่อน
ธรรมดามันต้องเห็นอยู่แถวๆนี้
เออนั่นล่ะข่อยตั้งแต่ข่อยกดบ่ถือข่อยกดบ่ครบ
นี่นะธรรมดามันก็ต้อง
บอกแม่ซี่เออนั่นล่ะกดหาหม้องใดเดี๋ยวได้จัก 8 นาทีจังค่อยออกไลฟ์ใหม่
มัน บ่เห็นนี่
นั่นล่ะข่อยสิว่าข่อยก็ลืมแม่ซี่ต้องเม่นมานะข่อยว่านี่กลับกล้องไว้
อย่า นั่นแหละมัน ถ้ากดมันนี่ก็อันนั้น มันบ่แม่นมันต้องอยู่แถวๆนี้นี่
แล้วว่าข่อยกดบ่ครบแต่ที่เลข
โอเค
เดี๋ยวได้สัก8 นาทีก่อนนะคะเมืองหนังใบเอาเด้อบอกคนเขียวบอกเมฟซี่เนี่ย
ครับก็นี่ครับ
ไม่เขียวปิดเม่นค่ะนี่
คือตอนนี้จะไม่มี ประมาณนี้ครับ คือ
ปิดเม่นค่ะไม่เขียวกดผิดค่ะนี่
ปิดเม้นก็ไม่เห็นแล้วทีนี้ใครเม้นยังไงก็ไม่ทราบนะครับเหตุผลยังไงก็ไม่ทราบนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับนี่
จ้านี่ ก็ขอโทษด้วยนะคะแม่ซี่ เดี๋ยวให้ได้สัก8
ครับ
นาทีกว่าๆนะคะเดี๋ยวแม่เขียวจะปิดเม้นใหม่แม่ซี่ว่า
ไม่เห็นนะครับนี่ ค อควันเขียวจะหาแล้วไม่เห็นนะครับ เพราะว่า นี่ครับ
แม่ซี่ว่าไม่เห็นเป็นบ่
ครับ
<laughs> แม่เขียวก็โทษหลายๆค่ะ ดูหนังใบไปก่อนนะคะ <laughs> แม่เขียวก็โทษหลายๆค่ะ ดูหนังใบไปก่อนนะคะ <laughs> เฮ็ดทุกมือก็ลืมทุกมือค่ะนี่แม่ซี่แม่เขียวก็โทษหลายๆค่ะนี่ ไม่น่าล่ะ โอ้บรรยากาศสดชื่นมากนะคะ วันนี้ร่มรื่นลมเย็นสบายเหมือนจะมีฝนนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องนโมเกิดก็มีฝนเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้จะมีอากาศสดชื่นมากนะคะนี่ เดี๋ยวแม่เขียวสิได้ปิดแล้วก็ไล่ไม้ค่ะโอ้ยแม่สะพ่อว่าเมซี่คือบ่เห็นเหม็นขึ้นมา
ครับนะครับ
นี่ค่ะก็เราทำพิธีจะ ผูกด้ายสายสิญจน์นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
เราจะพาชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวแม่เขียวก็ปิดไลฟ์แล้วไลฟ์ใหม่นะคะก็ขอสวัสดีจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า